ワンピースバウンティーラッシュ。
โอ้โหโอเคครับกับสวัสดีแฟนๆ One Piece Bounty Rush ทุกคนด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปของ God Usopp นะครับผม นี่คือเทพเจ้าเลยนะครับผม ตัวที่ปราบโรเจอร์ได้แบบแน่ๆครับราชาโจรสลัดถึงก็ต้องยอมนะครับ ให้กับอุซอปคนนี้นะ อุซอปร่างนี้ครับเป็นร่างเดรสโรซ่านะครับผมส่วนเลเวลของผมเนี่ยเป็นเลเวลแปดสิบเนาะจะยังไม่ถึงเลเวลร้อยนะครับเพราะว่าผมไม่ไม่ค่อยได้ปั้นเนาะเพราะว่าสายวิ่งผมเนี่ยก็ เล่นของเลลี่แม้งั้นก็เป็นลูฟี่ อี เอ็กซ์ นะครับเพราะลูฟี่ อี เอ็กซ์ มันเป็น ทั้งได้สายหมัดแล้วก็สายวิ่งเนาะผมจะเน้นไปทางลูฟี่มากกว่านะครับผม แต่ว่านะครับเลเวลแปดสิบเนี่ยก็ถือว่าแรงอยู่นะครับผม ไม่ใช่ว่าเบาๆนะ skill หนึ่งเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะครับอย่างเช่นเนี่ย ย่าระเบิดหัวกะโหลกครับโอ้โหบอกเลยว่าถ้าติด boost แล้วก็ยิงสายสีเขียวไม่ว่าจะเป็นโรเจอร์ หรือโอเด้งหรือใครก็ตาม โดนตอนติด boost นี่ตายแน่ๆครับผมโคตรแรงนะ สำหรับ skill หนึ่ง ส่วน skill สองเนี่ยก็เอาไว้ใช้ระยะไกล แต่ก็ระยะใกล้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เน้นติด stun ศัตรูเนาะอืม ทำให้ขัดจังหวะศัตรูได้ช่วงหนึ่งนะครับผม คุณสมบัติของเขาเนี่ยก็ จุดเด่นๆของผมที่ผมชอบนะก็คือมีการตายใช่ไหมแล้วก็ สร้างความเสียหายให้สายสีเขียวอ่ะเพิ่มขึ้นใช่ป่ะ ไหนล่ะอ่านี่ไงสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และย่นเวลา cooldown ของ skill หนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูธาตุที่ได้เปรียบก็คือ ถ้าเราโจมตีสายสีเขียวครับ เราจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะแล้วก็ cooldown skill หนึ่งเราเนี่ยจะรีทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ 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 เลยนะ ถือว่าแบบโอ้โหปราบโรเจอร์ได้ง่ายมากๆครับมีช่วงหนึ่งโรเจอร์แบบ meta หนักๆเนาะตัวที่มาปราบได้ก็นี่แหละครับ เทพเจ้าอุซอปนี่แหละครับผม สุดจริงนะครับผม อ่ะมาดูเหรียญที่ผมใส่นะครับเหรียญที่ผมใส่ก็จะเป็นอ่า ลอแล้วก็ดอฟฟี่นะครับผม เน้นดึงธงซะส่วนใหญ่เนาะแต่ถ้าเลเวลร้อยเนี่ยผมจะใส่ให้เป็นเซตสายวิ่งเลยนะครับผมก็จะเป็นดอฟฟี่ ลอแล้วก็ลูฟี่เดโรซาอ๋อไม่ใช่ลูฟี่สิลูซี่เดโรซานะครับเหรียญอีเวนต์นั่นแหละสีชมพูนะครับผม ผมก็จะใส่ให้เป็นพันพันพันดีกว่านะครับผมเพราะว่าครอบคลุมเนาะ อืมประมาณนี้นะครับผมอ่ะ พูดเยอะละไปดู gameplay เกมแรกกันดีกว่าครับ ไป มาครับถึง gameplay เกมแรกนะครับผมก็จะเป็นด่านชาบอนดี้นะครับผม ด่านนี้ ก็ถือว่าเหมาะกับอูซอฟอยู่นะครับผมใช้ได้ทั้ง skill สอง skill หนึ่งเลยนะครับถือว่าไม่ลำบากเท่าไหร่เนาะ มาดูทีมเรานะครับ อืมซินยอพิงโอ้โหเลเวล เลเวลแปดสิบเนาะ โอเคไม่เป็นไร ผมว่าผมจะไปธงกลางก่อนเลยนะเพราะว่าทีมตรงข้ามเขาไม่มีสายวิ่งเนาะ เราน่าจะ เป็นงานง่ายอยู่นะครับสำหรับไปธงกลาง แต่ว่ามันจะมีใครมาเติมให้เราเปล่านั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าเราดึงได้นี่แต่ถ้าเราโดนนี่เราก็เจ็บเหมือนกันนะครับผม แต่ไม่เป็นไรเราทำเพื่อทีมนะเพื่อทีมเราเจ็บได้นะครับผม <laughs> ไป อือหือใครมาตรงกลาง ทีมเขาดอฟฟี่น่าจะมาตรงกลางหรือเปล่าอ่าใช่จริงด้วย ดอสสิครับโอ้โหไม่พ้นว่ะโรเจอร์ลงมายิงนี่ไง โดนนะ โดนไง จะไปธงก็ไปไม่ได้วะ นี่ครับยิงยิงฟรียิงฟรี skill หนึ่งรีรัวๆอือหือ ชายแกร่งแกร่งที่สุดในโลก เจอกับโรเจอร์ ผมว่าหนวดขาวน่าจะรับมือกับโรเจอร์ได้อยู่ผมไปดีกว่า เอา หนวดขาว หนวดขาวใกล้ตายแล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผม วิ่งดึงศัตรูอยู่แถวนี้ดีกว่านะครับผม เราเป็นสายวิ่งเนาะเล่นธงสี่ธงห้าดีกว่านะครับผม เดี๋ยว ป่วนศัตรูอยู่ตรงนี้ดีกว่าแล้วก็สับ skill หนึ่งใบเรียบร้อยครับผม ราชาโจรสลัดเหรอจะมาสู้เทพเจ้า God ได้ยังไงนะครับผม เขานี่แหละคือราชาตัวจริง <laughs> โอ้โหเจอยามาโตะมาอย่างงี้ โอ้ผมว่าผมผมผมไม่ไหวผมลงก่อนดีกว่าดอฟฟี่ดอฟฟี่ใกล้ตายแล้วก็ซ้ำดอฟฟี่ไปทีอุ้ยไม่ตายวะ นี่ไงนี่ไงเราล่อล่อศัตรูดีกว่าอุ้ย ไก่ไก่ย่างวิเชียร รอยาโอเค คิดว่าเราจะแย่งของผมไปแล้วนะครับผม แมวเราไม่สู้เราวิ่ง เราวิ่งอย่างเดียว อะไรดอฟฟี่จะใกล้ตายแล้วอุ้ยอุ้ยคิด อะไร จะไปอุ้ยติด เฮ้ยตายแน่เลยวะ ไม่ไหวหนีก่อนเฮ้ย สบายอย่างเงี้ยดึงชิวๆ อะไรอะไรจะมาเหรอ skill สองไปกินก่อนไหมอืมติดมึน เฮ้ยผมว่าผมดึงธงไม่ได้ว่ะผมต้องทำให้คิดเลือดลดดีกว่าสับ นี่ไงสับ skill หนึ่งสิครับ ลาก่อนดอฟฟี่ใกล้ตายแล้วไม่ตายสักทีวะ อะไร คุณลงผมก็ขึ้นเฮ้ยสามตัวมาดิ โอ้ยไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเราก็ให้เพื่อนเล่นสบายนะครับผม ดึงศัตรูได้มากกว่าหนึ่งคนนี่ก็ถือว่าดีแล้วนะ ถ้าดึงได้สักสองตัวนี่ผมว่ากำลังดีเลยนะครับยิ่งสามตัวนี่ยิ่งดีนะครับผม ก็คือการเล่นเอ่อวันพีซนะครับเกมนี้ก็คืออย่าลุมดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเราลุมศัตรูเนี่ยเราจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบซะเองนะครับผม โอเคครับโอ้โหธงกลางเราจะเสียไหม ผมไม่ยอมหรอกลูฟี่เหรอบัก ไม่โดนว้าว นี่ไง โดนนั่นอะอะไรดอฟฟี่ เห็นอยู่นะแล้วก็ dodge สิครับรออะไรแล้ว บอกเลยว่าอุซอปตัวนี้ค่อนข้างที่จะ dodge ง่ายเนาะ เจ็ด หก ห้าสี่สามสอง หนึ่งชิวๆสิครับผม โอ้โห ทีมผมไม่มีใครเล่น อี เอ็กซ์ นะอุ้ยมีนี่หว่ากำลังจะบอกว่าไม่มีใครเล่น อี เอ็กซ์ เรียบร้อยครับผมเทพเจ้ากอดอุซอป สบายชิวๆนะ โอ้โหชิงหนึ่งค่าหนึ่งนะครับผม ถือว่าหลอกล่อศัตรูได้ดีเนาะสำหรับเกมนี้ อ่ะสำหรับเกมนี้มีประมาณเท่านี้นะครับผมไปไป gameplay เกมที่สองกันดีกว่าครับ มาครับผม gameplay เกมที่สองนะครับเป็นด่านโอนิงาชิมะนะครับผมด่านนี้ ถ้าเราเริ่มเกมนี้เราสามารถใช้ skill สองได้เลยนะครับผมสำหรับด่านนี้เนาะ อืมแต่เราต้องสังเกตศัตรูดูด้วยนะครับผมว่าศัตรู dodge หรือยังถ้าศัตรูยิ่ง dodge นี่รับรองว่าถ้าเราใช้ skill สองนี่ยังไงก็โดนศัตรูแน่ๆนะครับผม อ่ะจะมาดูว่าใช้ยังไงนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ผมจะใช้เทคนิคนี้บ่อยนะครับผมคือ โดดลงมาผม สังเกตศัตรูแล้วผมก็จะยิง skill สองเนาะ สังเกตดูดีนะแต่ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะ อืม โอ้ทีมเรามีสายวิ่ง ผมว่าผมไปไม่ทันคาคุแน่เลยอะ ผมว่าคาคุมันต้องมาตรงกลางแน่เลย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะใช้ skill สองนะคอยดู เนี่ยมาละ ยิง
Nope.
มัน dodge ได้ปะถ้ามัน dodge ได้อย่างนี้เราก็ไปซ้ำเลยนะ ซ้ำเลยแล้วก็ก็หนีหนี เออ ดูคิดดิ มันคิดเยอะไง มันคิดเยอะก็เอาหมัดไปกินไง <laughs> มันเอออ่ะโอ้โหเนี่ยเรามาช่วยแล้วเนี่ย โอเคคิดฟื้นละเราหนีดีกว่า พยายามดู map บ่อยๆนะการเล่นสายวิ่งนะ จุดเด่นของสายวิ่งคือดู map ไปพื้นที่ว่างๆนะครับผมเฮ้ยลูฟี่มาไม่ยากไม่ยากไม่ยาก skill หนึ่งไงนี่ไงแล้วก็ dodge หนีไง แล้วเราก็ดึงธงไง เออ โอ้ทีมเราไม่มีใครกันธงเลยวะ ไม่เป็นไรเอ้ยคิดตัวนี้ใกล้ตายแล้ว skill สอง บัก
Nope.
อ้าว ตายแล้ว โรเจอร์ช่วยหน่อยโรเจอร์โรเจอร์โรโรโรเจอร์ไม่ช่วยเลย คืออย่างน้อยถ้าใครเล่นนะครับช่วยเพื่อนยืนในธงช่วยเพื่อนดึงธงด้วยนะครับผมสักนิดนึงก็ยังดีเนาะ โอ้คูซันสบายครับผมใช้ skill นี้ อุ้ย ทีมเขาติด boost ว่ะมาดิมาเลย หนีดีกว่า <laughs> ไม่ไหวอะใกล้ตายแล้วด้วย อะไรคะคุ มาดูเทคนิคการใช้ skill สองระยะใกล้นะครับผม นี่ไง นี่ไง หลอกให้ศัตรู dodge แล้วเราก็ใช้ได้เลยนะครับเพราะว่า skill สองของอูซอฟเนี่ยมันหันตามศัตรูอยู่แล้วนะครับผม ดึงชิวๆไปไง ข้างล่าง ใครอะอุ้ยลูฟี่มา แท็ก แท็กศัตรูแล้วเราก็ skill หนึ่ง โอเคเขา dodge ได้ เราก็ dodge ได้ โอ้ เราก็ต้องจุกแล้วครับผม จุกไง เราต้องหลอกล่อไงเราต้องวิ่งไง วิ่งแบบพี่ตูนอ่ะรู้จักปะ skill สองไปกินนี่ยังไงล่ะ ได้ขวดยาอมฤต ยิงยิงโอ้ยิงไม่เข้าเลยวะ ลาก่อนยิงไม่เข้าอย่างนี้ เอาไปดอกหนึ่งอย่าตามมา อุ้ยลูฟี่มาอีกแล้ววะวิจะไปลูฟี่มาบ่อยแล้วก็ dodge ได้อยู่ดีครับผมจับทางง่ายนะครับผมสำหรับลูฟี่เนาะ ช่วยแชง โอเคผมเจอธงหน้าบ้านเขาบ้างนะเดี๋ยวผมจะลงไป รอโอเด้งไปก่อน โอเคเราต้องลักลอบลักลอบ อุ้ยโอเด้งมันรู้ทันว่ะ โหผมว่างานหนักของผมแล้วแหละ นี่ไงอุ้ยมันโดนได้อีกแล้วว่ะ skill สองมันต้องโดนแล้วแหละ อุ้ย ตายแล้วฉัน จุกไงเราต้องวิ่งไง วิ่งแบบพี่ตูนไง เราต้องจุก คือเราต้องหลบแล้วแชงดึงธง แยกย้ายกันไป อุ้ยจะแพ้แน่เลยวะอย่างน้อยเราก็ต้องได้ดึง โอเด้งมาโอเด้งมาแล้วก็จุกไง <laughs> ดีโอ้โหโอเด้ง อุ้ยไม่โดนโอเด้งสักดอกเลยวะโอ้โหเราแพ้ด้วยอ่ะโอ้ย เสียใจครับผม โอเด้งจุกอย่างโอ้เราว่าเราจุกเก่งแล้วแต่โอเด้งมันจุกเก่งกว่าวะอุ้ย โอเด้งนี่มันมีฮาคินะมันมีฮาคิสังเกตนะ <laughs> โอ้โหจุดอ่อนนะครับพอคือทีมนี้สายโล่ของเรา มีตัวเดียวนะครับค่อนข้างที่จะลำบากเนาะคิดไม่ไหวนะครับผมสำหรับ คิดเนาะแต่เราก็สายวิ่งแค่ตัวเดียวนะครับผมก็ทำงานหนักอยู่เหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าเห็นแชงกับอ่า ซี พี ล็อบรุจินี่ดึงธงมากกว่าผมอีกนะ เฮ้ยแต่เราจุกไงเออเราก็เลยแบบ ดึงศัตรูให้เพื่อนได้แต่ก็ไม่พอครับเราก็แพ้ไปเนาะ อ่ะสำหรับคลิปกอดอุซอปนะผมก็มีประมาณเท่านี้เนาะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ถามว่าทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปนะครับเพราะว่าเอ่อคอนเทนต์ของ One Piece เนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับผมเพราะว่าตัวละครใหม่เนี่ย มันก็ไม่ค่อยออกมาบ่อยเนาะก็คือเดือนนึงนี่จะมีแค่ตัวสองตัวนะครับผมมันก็เลยไม่ค่อยได้ ทำคลิปออกมาบวกกับเพชรมันก็หายากด้วยนะครับผม นอกจากเติมแล้วเนี่ยก็ หาโคตรยากเลยนะครับผมสำหรับตอนนี้เนาะอ่ะ สำหรับวันนี้ see you again บ๊ายบายครับผม